สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ผมอยู่กับรถยนต์ครอบครัว 7 ที่นั่งสายลุย ที่บอกว่าสายลุยนะครับ เพราะว่าเจ้าคันนี้นะครับเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผมคันนี้คือ FORD EVEREST 2.5 XLT เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 เทอร์โบเกียร์ธรรมดา เป็นตัว 4 wheel drive นะครับ รถเป็นรถปี 2003 นะครับ สภาพสวยแล้วก็น่าใช้งานมากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดรอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในตัวของเครื่องยนต์ แล้วก็การทำงานของระบบเกียร์ 4นะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ สำหรับรายละเอียดภายนอกของคันนี้นะครับ สีภายนอกเนี่ยเป็นสี two-tone นะครับ ด้านบนจะเป็นสีเทาเข้มนะครับ แล้วก็บริเวณกาบด้านข้างโป่งล้อพวกนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ รถสีเดิมนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนสีมีเก็บสีเก็บริ้วรอยมาบ้าง ตามอายุตามการใช้งานนะครับ โคมไฟคู่หน้ารวมถึงไฟมุมสภาพแบบว่าใสๆใหม่ๆเลยนะครับ ไม่มีหมองไม่มีแตกลายงานแน่นอน รวมถึงสปอตไลท์ด้านล่างด้วย ระบบไฟส่องสว่างทุกดวงใช้งานได้ครบนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าเป็น ซี่โครเมียมแนวนอนนะครับ มีโลโก้ Ford อยู่ตรงกลางนะครับ กระจังหน้าก็อยู่ในสภาพแน่นหนานะครับ ไม่มีแตกไม่มีหัก ก็จะมีบันไดข้างของเดิมนะครับ อยู่ครบทั้งซ้ายและขวานะครับ สภาพดีมากๆ เป็นของเดิมจากโรงงาน ตัวนี้เป็นตัว 2.5 XLT Limited นะครับ นี่มีโลโก้ตัวหนังสือ Limited ติดอยู่ด้านท้าย โคมไฟท้ายก็อยู่ในสภาพสวยใสนะครับ ไม่หมองไม่แตก รุ่นนี้นะครับ ยางอะไหล่จะถูกติดตั้งไว้ด้านท้ายนะครับ ตัวของฝาครอบเองนะครับ แล้วก็ตัวปิดด้านข้างที่เป็นโครเมียมก็อยู่ในสภาพยังสวยนะครับ โครเมียมยังเงาเงา ประตูด้านท้ายก็เปิดออกด้านข้างแบบตู้เย็นนะครับ เบาะแถว 3 ตัวนี้สามารถ ปรับพับได้ ครับ บันไดด้านหลังนะครับ ตัวแผ่นยางที่ปูก็สภาพดีนะครับ ไม่ซีดไม่แตก แผงข้างด้านหลังนะครับ แผงฝาท้ายมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ แต่โดยรวมรถภายในยังได้ความสดได้ความใหม่นะครับ รถไม่ช้ำไม่โทรม มาดูล้อแม็กและยางกันนะครับคันนี้ก็ยังคงเป็นล้อแม็กเดิมขนาด 15 นิ้วนะครับแม็กทุกวงนะครับสภาพสวยมากๆแล้วก็ส่วนยางเนี่ยก็จะเป็นยาง AT ยี่ห้อ Maxxis นะครับปี 2022 นะครับดอกลึกๆดอกหนาๆนะครับนี่ให้ดูชัดๆคัสซีสวยนะครับรถคันนี้ เป็นรถที่ใช้งานในกรุงเทพป้ายกรุงเทพป้ายเดิมไม่เคยย้ายข้ามจังหวัดนะครับคัสซีไม่มีดินแดงไม่มีผุนะครับรวมถึงบริเวณซุ้มล้อด้านบน มาชมภายในกันครับ ภายในตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจทั้งคันนะครับ เบาะทุกตัวก็ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสวยนะครับไม่มีขาดนะครับอาจจะมีรอยย่นๆบ้างนะครับตามลายของหนังมันนะครับ ถือว่าภายในยังสะอาดใช้ได้ ตกแต่งด้วยลายไม้จากโรงงานนะครับสภาพของลายไม้เนี่ย ก็ยังสียังฉ่ำๆเงาๆนะครับแลกเกอร์ไม่ซีดไม่ลอกช่องแอร์ไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักนะครับ สวิตช์ควบคุมระบบแอร์ไม่ว่าแอร์หน้าแอร์หลังนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งาน หัวเกียร์สวยนะครับเป็นเกียร์ธรรมดา 4 wheel drive นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยของเดิมนะครับก็จะมีลายไม้แทรกเข้ามา รุ่นนี้ได้แอร์แบ็กที่คู่หน้านะครับเป็นตัวท็อป ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ ควบคุมกระจก มองข้างนะครับปรับเลนไฟฟ้าฝาถังน้ำมันก็จะเปิดจากสวิตช์ตัวนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายในการใช้งาน กระจกหน้าต่าง4บานขึ้นลงได้ครบทุกบานนะครับแผงประตูสภาพสวยๆอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ มาชมภายในเบาะแถวที่2กันต่อนะครับสภาพก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างจากด้านหน้าเท่าไหร่นะครับโดยรวมก็ยังคงความสดความสะอาดไว้อยู่ ถือว่าโดยรวมเนี่ยอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับ มีแอร์ที่เพดานมาให้นะครับสำหรับเบาะแถวที่2แล้วก็เบาะแถวที่3มีสวิตช์ควบคุมแยกไว้ให้ แผงประตูทุกบานสภาพสวยนะครับ ตัวเบาะแถวที่3เองนะครับก็ถือว่าขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับก็นั่งใช้งานได้นะครับ เบาะไม่มีขาดเช่นกันครับมีแอร์หลังอยู่ที่ด้านบนเพดานไว้ให้นะครับ สามารถปรับพับได้ สำหรับเลขไมล์รถคันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาทั้งสิ้น 183,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ ระบบไฟฟ้าต่างๆภายในใช้งานได้ครบครันนะครับระบบแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับเครื่องเสียงก็เปลี่ยนมาใหม่เป็นของ Pioneer นะครับใส่แผ่น CD เสียบ USB ได้นะครับระบบแอร์ก็จะควบคุมแยกกันนะครับ สวิตช์ด้านซ้ายจะเป็นแอร์หลังส่วนตัวนี้จะเป็นแอร์ด้านหน้า กระจกมองข้างตัวนี้นะครับสามารถปรับเลนได้ด้วยไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าทุกอย่างเนี่ยใช้งานได้ครบมาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเดิม 2,500 เทอร์โบนะครับเกียร์ธรรมดา 5 สปีด ตัวเครื่องยนต์อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับเครื่องก็แห้งๆไม่เยิ้มนะครับน้ำมันไม่มีรั่วซึม ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาก็ถือว่าขับค่อนข้างสนุกนะครับอัตราเร่งก็ถือว่าดีทีเดียว โครงสร้างของตัวรถนะครับ รถอยู่ในสภาพสวยเดิมไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่าจมน้ำนะครับผนังห้องเครื่องก็เป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ เพจเดิมสติกเกอร์มอก.ของเดิม นี่ คานหน้าเดิมนะครับคานหน้าไม่เคยถอดไม่เคยซ่อมไม่เคยทำสีนะครับ รูน็อตจะลักษณะกลมๆคมๆรอยอาร์คก็จะลึกๆคมชัดนะครับ ฝากระโปรงก็เป็นชิ้นส่วน original เดิมนะครับก็จะมี โลโก้ของ Ford ประทับไว้ที่ปลายด้านฝากระโปรงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับทุกคนจะได้ลองฟังเสียงไปพร้อมๆกัน ขณะนี้ผมก็สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะครับผมเสียงเครื่องก็ค่อนข้างเงียบนะครับ ซึ่งเสียงเครื่องยนต์ดีเซลก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับรถจะไม่มีเสียงเคกนะครับไม่มีเสียงแบบว่าผิดปกติใดๆทั้งสิ้น เครื่องยนต์ก็ถือว่าเดินเรียบเดินนิ่งไม่มีสะดุดนะครับ เดี๋ยวก็จะขออนุญาตชักก้านวัดน้ำมันเครื่องให้ดู เครื่องยนต์แน่นเครื่องไม่หลวมนะครับเมื่อสักครู่ผมดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาเนี่ยก็ไม่ปรากฏว่ามีควันมีไอหรือมีน้ำมันกระเด็นออกมาจากตัวของก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนระบบขับเคลื่อน4ล้อหรือว่าเกียร์4ของรถคันนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานได้สมบูรณ์ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับไม่ว่าจะเป็น4 High หรือว่า4 Low นะครับเกียร์พวกนี้เนี่ยเมื่อเราเข้าใช้งานก็จะมีไฟสัญลักษณ์สีเขียวเป็นรูปล้อ4ล้อขึ้นอยู่ที่หน้าปัดนะครับไฟดวงนี้จะขึ้นเฉพาะเมื่อเราเข้าเกียร์4เท่านั้นนะครับเวลาเราอยู่ในโหมดขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยไฟดวงนี้จะไม่มีการขึ้นค้างหรือว่ากระพริบค้างนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดคร่าวๆเบื้องต้นของเจ้า Ford Everest 2.5 XLT Limited 4x4 คันนี้นะครับ สำหรับราคาของเจ้า Ford Everest 2.5 XLT 4 Wheel คันนี้นะครับผมขอเปิดราคาเอาไว้เป็นเงินสดนะครับที่ 169,000 บาทนะครับท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ 7 ที่นั่งประเภทที่ขับใช้งานในเมืองก็ได้เอาไปใช้ลุยใช้ขับท่องเที่ยวต่างจังหวัดได้สมบุกสมบันนะครับหากสนใจสามารถติดต่อผมได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์และก็ไลน์ที่ผมขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับผมพิกัดสำหรับดูรถคันนี้ผมอยู่ที่ซอยนวมินทร์ 74 อยู่ที่กรุงเทพนะครับนัดดูได้ทุกวันเลยนะครับผมยังไงก่อนจะจบคลิปนี้ไปก็ขอฝากทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ